ดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดมาทำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำพลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาติดกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา ลุงแจ้งพ่อคุณผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรถไถ นารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า โอ้ โอ้โน โอ้โอ้โน โอ้โอ้โนโอ้โนโอ้โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมฆผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไป นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแหล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ๊ะโอ๊ะกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินทาย นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแหล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อ บ้านของ เฮา
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ โอ้ สวยงามมากเลยสมกับเป็นงานมงคลสมรสนะคะ เดี๋ยว นางวัน นางรำของเรารับรางวัลเสร็จแล้วขึ้นมาถ่ายรูปกับคู่บ่าวสาวนะคะเก็บภาพนิดนึงเสร็จแล้วเดินขึ้นมาเลยค่ะเอาคนที่ตัวเล็กสุดไว้ข้างคู่บ่าวสาวนะคะเสร็จแล้วเดินขึ้นมาเลยรับรางวัลเสร็จแล้วใคร เสร็จแล้วเดินขึ้นมาถ่ายรูปเดี๋ยวจะถ่ายรูปหนู เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปที่นี่นะคะ อันนี้ผู้ที่มอบรางวัลนั้นคือคุณลุงเจริญกงแก้วนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่กับ ครอบครัวเจ้าบ่าวมาโดยตลอดนะคะ ทางแม่เจ้าบ่าวก็ได้เนี่ยมีการมอบให้ผู้จัดการวงอีกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะรับรางวัลเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะเชิญนางรำมาเก็บภาพกับคู่บ่าวสาวขึ้นมาเร็วๆเอาคนที่เล็กสุดไว้กับ ไว้ข้างสอง